สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Loved One ไม่รักกูมึงตาย โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ จะเป็นยังไงถ้าจู่ๆการปฏิเสธรักจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปตลอดกาล และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเปลี่ยนไปขนาดไหน ผมก็จะบอกแค่ว่าเปลี่ยนไปอย่างเลือดสาด ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ติดตามการสปอยกันได้เลย สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เล่น Cabal พี ซี ได้แล้ววันนี้ สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal UltimateCombo บนคอมของคุณ ระบบครบ พร้อมให้คุณสนุกไปกับการจัด skill และไอเทม และไปใส่เต็มกับผู้เล่นคนอื่นใน Nation War ให้มันหยด ลงไปบู๊ใน dungeon ก็สนุก สมัครเล่นเกมผ่านลิงก์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกรอก item code นี้ เพื่อรับไอเทมฟรีมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาททันที โหลดเลย หนังเริ่มขึ้นที่เมืองชนบทแห่งหนึ่ง โดยจะเผยให้เห็นเบรนพระเอกของเรื่องที่กำลังขับรถกลับบ้าน ซึ่งแดนพ่อของเขาก็นั่งอยู่เบาะข้างๆ ระหว่างทางทั้งสองก็ร้องเพลงโปรดด้วยกัน จากนั้นก็เริ่มคุยกันตามภาษาพ่อลูก แดนบอกว่าเขาชอบเพลงนี้มาก แต่เบรนก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องเพลงเลยนะครับ เขาเตือนพ่อด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากรถคันนี้มันเก่ามาก เบรนเห็นว่ามันไม่ดีในระยะยาว เขาก็ถามพ่อว่าทำไมพ่อไม่ซื้อรถคันใหม่ แต่แดนก็เลือกที่จะปฏิเสธ เขาบอกกับลูกว่าเขารักรถคันนี้มาก รู้ไหมทำไม ในวันที่แม่แกคลอดแกออกมา แม่ก็คลอดอยู่ที่หลังรถคันนี้แหละ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพ่อถึงรักรถคันนี้มาก ซึ่งเบรนก็ได้แต่แอบเซ็งอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะพี่แกอยากจะได้รถใหม่ เพราะรถคันนี้มันไม่มีช่องใส่ซีดี แถมแอร์ก็ดันเสีย เขาเลยประชดพ่อว่าคงต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วล่ะ แดนเลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยลูก แบบนี้ก็ดีแล้ว เราจะได้ร้องเพลงร็อกอย่างที่ลูกชอบยังไงล่ะ ระหว่างที่แดนกำลังหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมายืนกลางถนน เบนก็ตกใจอย่างมาก เขาก็หักรถออกข้างทาง ซึ่งมันก็ทำให้เขาเสียหลักไปชนกับต้นไม้ จากนั้นภาพทุกอย่างก็ดับวูบ หกเดือนต่อมา เป็นวันที่เบรนกำลังเรียนจบมหาลัย เขาก็ยืนคุยกับเพื่อนของเขาเจมี่ เบรนก็รับเอาห่อพลังเขียวมาไว้กับตัวนะครับ เจมี่ก็ได้ชวนให้เบรนไปงานพรอมด้วยกันคืนนี้ แต่เบรนก็เลือกที่จะปฏิเสธ เขาอยากไปนอนสูบปุ้นและกลิ้งไปกลิ้งมาเท่านั้น เจมี่ก็เซ็งที่ไม่มีใครไปด้วย เขาบอกว่าทำไมไม่ลองหาสาวไปใส่เสื้อกันฝนด้วยสักคนล่ะ ซึ่งเสื้อกันฝนที่พี่แกบอกก็คือถุงยางอนามัย จากนั้นมันก็ยื่นให้เบรนเก็บไว้ ในขณะที่คุยกันอยู่เบรนก็ส่งซิกบอกเจมมี่ว่ามันมีสาวสุดฮอตใส่ชุดสีดำเดินเข้ามาซึ่งเธอมีชื่อว่ามีอาวาเลนไทน์ไอ้หนุ่มเนิร์ดเจมี่มันก็ชอบเธออยู่แล้วนะครับมันเลยขอตัวไปชวนมีอาไปงาน prom คืนนี้ซึ่งก็ผิดคาดมีอาตกลงเจมี่ก็ดีใจจนสนั่นล็อกเกอร์ในขณะที่เบรนกำลังเก็บของจู่ๆก็มีสาวขี้อายคนหนึ่งเดินเข้ามาโดยเธอมีชื่อว่าลอล่าลอล่ามาชวนให้เบรนไปงาน prom ด้วยกันคืนนี้แต่เบรนก็แอบตกใจเล็กน้อยที่จู่ๆมีสาวที่ไหนมาชวนเขาไปเต้นรำเบรนก็ได้ปฏิเสธลอล่าไปอย่างนุ่มนวลนะคะเพราะเขามีแฟนอยู่แล้วและเขาก็ให้เกียรติแฟนตัวเองมากจากนั้นเบรนก็เดินออกไป พอเดินออกมาเราก็จะได้พบกับฮอลลี่แฟนสาวของเบรนเธอมาพร้อมกับข่าวดีที่บอกว่าเธอสอบใบขับขี่ผ่านแล้วเบรนก็ดีใจและยินดีกับเธอด้วยซึ่งฮอลลี่ก็มารับเบรนกลับบ้านเขาก็เล่าให้ฮอลลี่ฟังนะครับว่ามีสาวคนหนึ่งมาชวนเขาไปงานเต้นรำคืนนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าสาวคนนั้นคือใครบอกแค่เป็นนัยๆให้ฮอลลี่เดาเล่น จากนั้นทั้งสองก็จ้ำบะเมียงูกันอย่างเร่าร้อนบนรถในจังหวะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มสาวที่ว่าก็มายืนดูหนังสดอยู่ข้างรถแต่ทั้งสองก็ไม่ได้สนใจอะไรยังคงกระหน่ำต่อกันอย่างสุดฤทธิ์เมื่อกลับมาถึงบ้านฮอลลี่ที่เป็นห่วงแฟนหนุ่มเธอเลยถามเขาว่าจะให้เธอมารับไหมซึ่งเบรนก็ตอบตกลงจากนั้นเบรนก็จูบเธอก่อนลงจากรถฮอลลี่บอกรักเขาเบรนจึงยอมบอกกับแฟนสาวไปตรงๆว่าสาวที่มาชวนเขาไปงาน prom ด้วยคือลอล่าซึ่งมันก็ทำให้ฮอลลี่หัวเราะออกมาแถมเธอยังประชดเขาแบบมีอารมณ์ไปว่าเบรนน่าจะตอบรับคำชวนของลอล่านะลอล่าน่าจะไม่ถือสาถ้าเธอได้มีแฟนเป็นพวกเก็บกดแบบเบรน จากนั้นเธอก็ขับรถออกไปทันที เมื่อเบรนเข้ามาในบ้านเขาก็นั่งฟังเพลงโปรดในห้องนอนในจังหวะนั้นคาร่าแม่ของเขาก็เดินเข้ามาคาร่าถามกับเบรนว่าลูกเดินทางไปมหาลัยยังไงเบรนก็ตอบว่าฮอลลี่มารับมาส่งแต่แม่ก็เป็นห่วงนะคะเพราะฮอลลี่ยังไม่มีใบขับขี่เบรนก็บอกแม่ว่าวันนี้เธอได้ใบขับขี่มาแล้วแต่คาร่าก็ตัดพ้อกับลูกชายว่าแม่ให้เงินค่าโดยสารประจำทางกับลูกคนขับรถโดยสารมีประสบการณ์มากกว่าฮอลลี่ซึ่งตัวคาร่าอยากให้เบรนนั่งรถโดยสารไปเรียนเองมากกว่าการติดรถคนอื่นไปเพราะคาร่ามีประสบการณ์ไม่ดีเมื่อหกเดือนก่อนเนื่องจากอุบัติเหตุในตอนต้นเรื่องมันทำให้แดนพ่อของเบรนเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นคาร่าใจคอไม่ดีจึงไม่อยากให้เบรนขับรถหรือติดรถไปกับใครเลยเพราะเธอกลัวว่าเธอจะเสียลูกชายไปอีกแต่นั่นก็ทำให้เบรนรู้สึกไม่พอใจเขาก็พูดตัดพ้อออกมาว่าเพราะผมไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมพ่อถึงตายจากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องไปด้วยความน้อยใจ ผู้เป็นแม่ไม่ได้เปิดใจให้เขาเลยตั้งแต่วันนั้น เบรนก็ได้ออกมาเดินเล่นกับน้องหมาของเขาเขาก็ถอดสร้อยคอออกมากำไว้แน่นจนมือเลือดไหล ทางด้านของฮอลลี่ก็กำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจกเพื่อเตรียมพร้อมในงานพรอมคืนนี้เบนก็เดินมาถึงหน้าผาแห่งหนึ่งเขาตั้งใจจะปีนขึ้นไปให้ถึงยอดส่วนน้องหมาก็วิ่งล่วงหน้าไปแล้วนะครับในขณะที่เบรนปีนไปได้ครึ่งทางจู่ๆเขาก็เริ่มถอดใจและเตรียมจะปล่อยตัวเองให้ตกหน้าผาตายเบนคิดว่าเขาจะได้หลุดพ้นจากเรื่องเจ็บปวดพวกนี้สักทีแต่เขาก็ต้องชะงักเมื่อมีเสียงหินร่วงลงมาจนทำให้เขาเกือบลื่นตกลงไปจริงๆพอเบรนได้สติเขาก็รีบปีนขึ้นไปด้านบนได้สำเร็จจากนั้นเขาก็มานั่งทบทวนเรื่องราวในอดีตพร้อมกับน้องหมา ในขณะที่เบรนนั่งฟังเพลงพร้อมกับสูบปุ้นไปด้วยผู้เป็นแม่ก็เป็นห่วงลูกชายนะครับเพราะเขาหายไปนานแล้วเธอจึงโทรหาเบรนด้วยความเป็นห่วงเบรนที่รับสายแม่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไร มันก็มีชายคนหนึ่งย่องเข้ามาด้านหลังจากนั้นเบรนก็ถูกโปะยาสลบแล้วมันก็ลากเข้าไปกับพื้นและขับรถหนี ตัดภาพมาทางด้านของเจมี่เขาก็ขับรถมารับมีอาที่บ้านหลังจากสูบปูนจนหัวโล่งแล้วพี่แกก็เสริมหล่อเติมความมั่นใจ ทางด้านมีอาก็แต่งตัวแนว emo เดินออกมาจากบ้านนะครับเธอก็บอกให้เจมี่รีบไปกันได้แล้วแต่ก็ไม่ทันเพราะจูดิตแม่ของเธอได้เดินออกมาบอกว่าพ่อต้องการขอถ่ายรูปเจมี่เอาไว้จากนั้นหมาของมีอาก็วิ่งออกมาเล่นงานเจมี่เหมือนว่าน้องหมาจะได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะครับพอพ่อของมีอาที่เป็นตำรวจก็เข้ามาห้ามน้องหมาเขาก็ขอถ่ายรูปลูกสาวกับหนุ่มเอาไว้แต่มีอาก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่เพราะการออกเดทงานพรอมควรเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เธอก็ยอมถ่ายรูปคู่กับเจมี่แต่โดยดีจากนั้นทั้งสองก็รีบขึ้นรถโดยที่มีพ่อแม่ยืนส่งอยู่ ทางด้านคาร่าก็เริ่มออกตามหาเบรนไปทั่ว แม้แต่จุดที่ลูกชายชอบไปในป่าเธอก็พยายามตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีวี่แววของเบรน คาร่าก็เริ่มใจคอไม่ดีว่าลูกชายจะเป็นอะไรไหม ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ฮอลลี่มารับเบรนที่บ้านพอดีเธอพยายามกดกริ่งเรียกที่หน้าบ้านแต่ก็ไม่มีใครออกมาทันใดนั้นคาร่าก็เดินมาด้วยสีหน้าเป็นกังวล คาร่าถามกับฮอลลี่ว่าเห็นเบรนไหม ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นฮอลลี่ก็เริ่มสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทางด้านเจมี่ที่เห็นมีอาดูเงียบๆเขาจึงถามเธอว่าโอเคไหมด้วยความเป็นห่วงแต่มีอาก็ถามว่ามีของไหม ซึ่งเจมี่ก็บอกว่ามีสิเขาซ่อนมันไว้ที่เป้ากางเกงนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมน้องหมาถึงมาดมที่เป้ากางเกงของเขานะครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกมีอาก่อนเพราะกลัวว่าเธอจะมองเขาไม่ดีเพราะจู่ๆก็มีหมามาดมเป้ากางเกงเขากลัวว่ามีอาจะคิดว่าเป้าของเขาสกปรกมีอาเลยพูดแทรกขึ้นมาเลยว่านายอยากให้ฉันกินไอติมให้อย่างนั้นเหรอซึ่งมันก็ทำให้เจมี่ถึงกับตาลุกวาวเลยทีเดียว ทางด้านคนร้ายที่ลักพาตัวเบลนมันก็ได้มาจอดแวะซื้อของกินที่ร้านไก่ทอดตัดกลับมาที่ฮอลลี่ซึ่งเธอกับคาร่าก็เป็นกังวลอย่างมากทั้งสองพยายามติดต่อเบลนหลายรอบแต่ทุกครั้งมันก็ไม่เป็นผลในขณะที่พวกเธออยู่ในสภาวะตึงเครียดจู่ๆเสียงน้องหมาที่ไปกับเบลนก็ร้องหงิ่งๆเข้ามาด้วยความเจ็บปวดพอทั้งสองออกไปดูก็ต้องตกใจกับสภาพน้องหมาเพราะเนื้อตัวของน้องเต็มไปด้วยแผลและเลือดฮอลลี่ก็รีบวิ่งไปดูอาการหมาตัวนั้นทันที ทางด้านพอลที่อ่านหนังสืออยู่เขาก็ได้รับแจ้งความจากคาร่านะคะเพื่อขอให้ไปช่วยตามหาเบลนทีพอก็บอกว่าเบลนทำแบบนี้ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยแต่คาร่าบอกว่าครั้งนี้หมาของเบลนได้รับบาดเจ็บเหมือนมันถูกใครบางคนทำร้ายเธอเลยรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีทางด้านฮอลลี่เธอก็กำลังขับรถพาน้องหมาไปหาหมอแต่น้องก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับไปหวั่นในที่สุดฮอลลี่ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะเธอก็น่าจะผูกพันกับน้องหมาตัวนี้พอสมควร ส่วนเจมี่กับมีอาก็มาถึงงานพรอมโดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบลนตัดมาที่ชายปริศนาเขาก็ขับรถพาเบลนมาที่บ้านหลังหนึ่งจากนั้นมือของเขาก็หยิบสัตว์บางอย่างที่ตายอยู่กลางถนนขึ้นมา เมื่อมาถึงที่หมายก็เผยเห็นลูกสาวของเขา ซึ่งนั่นก็คือลอร่านั่นเอง ลอร่าได้มาดูเบรนที่สลบอยู่ท้ายกระบะ เธอก็โวยวายว่าทำไมเหมือนตายขนาดนี้ล่ะ ส่วนชายปริศนาที่เป็นพ่อของลอร่า เขาก็มีชื่อว่าอีลิก อีลิกบอกกับลูกว่าพ่อไม่ได้วางยาเกินขนาดนะ จากนั้นทั้งสองก็ฟังหัวใจของเบรนว่าเต้นอยู่หรือเปล่า ซึ่งลอร่าก็ดูเหมือนจะชอบใจมาก ภายในบ้านของลอร่าเต็มไปด้วยตุ๊กตามากมาย และหนังก็จะเฉลยให้เห็นว่าลอร่าโรคจิตขนาดไหน เธอคลั่งไคล้ในตัวเบรนเอามากๆ นอกจากเธอจะวางตุ๊กตาในท่าที่มีอะไรกันทุกตัวแล้ว เธอยังเอารูปของเบรนไม่ว่าจะตอนปกติหรือตอนที่กำลังมีอะไรกับฮอลลี่ ถ่ายเก็บไว้ในไดอารี่ส่วนตัวของเธอ จากนั้นอีลิกที่โรคจิตพอๆกัน เขาก็ได้เอาของขวัญงานพรอมมาให้ลูกสาว ซึ่งมันเป็นรองเท้าสีแดงและเดรสสีชมพู ลอร่าก็ดีใจอย่างมาก เธอก็รีบแกะชุดและลองให้พ่อดู อีลิกมันก็ชมลูกสาวตัวเองว่าสวยเหมือนภาพวาด ไอ้สองพ่อลูกนี่อวยกันไปอวยกันมานะครับ จากนั้นพวกเขาก็จัดงานพรอมที่บ้านหลังนี้ โดยมีเบรนถูกจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้ พอเขาตื่นขึ้นมาก็เห็นสายตาของทั้งสองนั่งมองเขาอยู่ อีกทั้งในโต๊ะยังมีหญิงวัยกลางคน ที่หน้าตาทรุดโทรมนามว่าไบรท์อาย ไบรท์อายเป็นแม่เลี้ยงของลอร่า เบรนก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด ซึ่งเก้าอี้ของเขาก็พันธนาการไว้อย่างหนาแน่น ต่อมาลอร่าก็ได้หยิบเข็มฉีดยาและน้ำยาล้างห้องน้ำขึ้นมา เธอก็ดูดน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปในเข็มฉีดยา จากนั้นก็ฉีดเข้าที่คอของเบรน อีลิกก็ล็อกคอเอาไว้นะครับ เบรนก็ร้องออกมาด้วยความทรมาน แต่แล้วเสียงร้องของเขาก็ค่อยๆหายไป พอทำสำเร็จสองพ่อลูกก็ล้อเลียนเบรนอย่างสนุกสนาน เบรนก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้อีก เนื่องจากน้ำยาล้างห้องน้ำที่ถูกฉีดเข้าไป มันน่าจะไปทำปฏิกิริยาบางอย่างกับกล่องเสียงของเขา จากนั้นลอร่าก็ล็อกเบรนเอาไว้เพื่อถ่ายรูปคู่ อีลิกก็พาไบรท์อายไปร่วมเฟรมด้วยนะครับ แต่เมื่อถึงตอนถ่ายรูป ลอร่าก็กระชากผมของไบรท์อายอย่างแรง ซึ่งลอร่าก็เริ่มฉายแววโรคจิตหนักขึ้น เพราะเธอไม่ชอบไบรท์อายที่เป็นแม่เลี้ยงอยู่แล้ว ซึ่งไบรท์อายก็กลัวลอร่าอยู่ไม่น้อย ในเวลาเดียวกันเจมี่มีอาก็สนุกด้วยกันอยู่บนรถ ซึ่งมีอาก็กำลังเมาได้ที่เลยนะครับ เธอก็กระดกขวดเหล้าไปด้วย เจมี่ที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งหลงใหลเธอมากขึ้น ตัดภาพมาที่บ้านของลอร่า ในตอนที่กินอาหารร่วมโต๊ะกันอยู่ เบนก็พยายามจ้องมองครอบครัววิปริต โดยที่มือของเขาก็ถือจี้รูปใบมีดเอาไว้ เขาสวมมันไว้ประจำเพื่อจะแก้มัดตัวเอง ทางด้านลอร่าก็อยากจะแกล้งไบรท์อาย เธอจึงถามกดดันอีลิกว่า เธอกับไบรท์อายใครสวยกว่ากัน อีลิกก็บอกสวยทั้งสองคนนั่นแหละ แต่นั่นไม่ใช่คำตอบที่ลอร่าพอใจ อีลิกเลยถามไบรท์อายที่ไม่มีสติว่าไม่หิวหรอ จากนั้นลอร่าก็คว้าไก่มายัดใส่ปากเธอ พร้อมกับใช้นมกรอกเข้าไปเพิ่ม อีลิกก็ต้องตกใจที่เห็นท่าทีร้ายกาจของลูกสาว แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไร จากนั้นลอร่าก็หันไปถามเบนว่านายมองอะไร มันก็ทำให้เธอนึกขึ้นว่าเบนหิวไก่ และอยากจะเลียนิ้วของเธอ เธอจึงชวนเขาร้องเพลงพร้อมกับหยิบไก่อันเดียวกันที่อยู่ในปากไบรท์อายขึ้นมา ลอร่าก็ยัดมันใส่ปากของเบนแทน แต่เบนก็ไม่ยอมอ้าปากนะครับและพยายามกัดขืน ลอร่าเลยหันไปหาอีลิก อีลิกก็หยิบค้อนขึ้นมาขู่เบน ลอร่าบังคับให้เขากินไก่อีกครั้ง แถมยังบังคับให้เขาเลียนิ้วให้เจ๊แกด้วย ทีแรกเบรนก็ลังเลนะครับ แต่พอลอร่าตะคอกใส่ว่าเลียสิวะ ไหนจะอีลิกที่ถือค้อนขู่อยู่ เบนเลยจำใจจะต้องทำตามที่เธอสั่ง จากนั้นเขาก็หาทางต่อรองกับลอร่านะครับเบรนบอกว่าเขาอยากไปเข้าห้องน้ำลอร่าจึงหยิบแก้วขึ้นมาและเธอก็ลูดซิปถอดกางเกงเขาออกลอร่าบังคับให้เบรนฉี่ใส่แก้วแต่เบรนก็ฉี่ไม่ออกเธอบอกพร้อมกับขู่ไปว่าถ้าเขาไม่ฉี่ภายในสิบวิเธอจะให้อีลิกเอาตะปูมาตอกน้องชายของเขาซะแถมอีลิกก็เอ่ยขึ้นมาอีกว่าค้อนอันนี้เป็นอันเดียวกับที่ส่งหมาของเขาไปหวันจากนั้นลอร่าก็เริ่มนับช้าๆพอเธอนับถึงเก้าเบรนก็ฉี่ออกมาจนเปียกเมื่อเขาฉี่เสร็จลอร่าก็ล้อเลียนเขาอย่างสนุกสนานเธอบอกว่าดูสิร้องไห้ใหญ่เลยถ้าฉันจูบหน่อยนายคงดีขึ้นในจังหวะที่ลอร่ากำลังก้มไปจูบเบรนก็อาศัยโอกาสนี้ถีบขาคู่ยัดหน้าลอร่าจนหงายหลังอีลิกที่เห็นว่าลูกสาวโดนทำร้ายก็รีบวิ่งไปดูส่วนเบรนก็ถือโอกาสที่แกะมือตัวเองจนหลุดเขาก็รีบกระโดดออกจากบ้าน หลังจากที่อีลิกช่วยลอร่าแล้วเขาก็วิ่งออกมาตามล่าเบรนแต่ก็หาเบรนไม่เจอนะครับเมื่อมองไปรอบๆและคิดว่าเบรนคงหนีไปไกลแล้วเขาจึงตัดสินใจขับรถออกตามล่าแต่เบรนดันไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถเมื่ออีลิกขยับรถออกก็เผยให้เห็นเบรนที่นอนหลบอยู่มันเลยทำให้อีลิกนึกสนุกนะครับมันก็เร่งเครื่องไล่ตามเบรนอย่างบ้าเลือดเบรนพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดจนเจอเข้ากับทางตันที่เป็นต้นไม้เขาจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปด้านบนมันเลยทำให้รถของอีลิกชนเข้ากับลำต้นส่วนลอร่าที่ตามออกมาก็ปาก้อนหินใส่เบรนราวกับว่าเขาเป็นหมูเป็นหมาสองพ่อลูกมันก็หัวเราะในความจนตรอกของเบรนพวกมันก็ลุมปาก้อนหินใส่เขาไม่ยั้งจนสุดท้ายเบรนก็ตกลงมาในที่สุดอีลิกก็จับเขามามัดไว้อีกครั้งครั้งนี้พ่อโรคจิตมันก็ได้นำมีดมาตอกเข้าที่เท้าของเบรนทั้งสองข้างเพื่อกันไม่ให้เขาหนีได้อีกเบรนก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดลอร่าก็ขึ้นคร่อมบนตัวเขาเธอกดดันให้เขาร้องไห้ออกมาซึ่งเบรนก็เจ็บเจียนใจจะขาดแต่เขาจะไม่ยอมทำตามคำขอของมัน ตัดภาพมาทางด้านของพอเขาก็ออกตรวจไม่ได้รับแจ้งจากคาร่าพอก็ออกตามหาเบนอย่างวุ่นวายเมื่อเขาไปตรวจตรงที่จุดที่เบนชอบหนีพอก็ไม่เจอตัวของเบนนะครับแต่เจอเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม กับมือถือที่ตกอยู่เขาจึงจะนำกลับไปให้คาร่าเพื่อดูว่านี่ใช่ของเบรนไหม เมื่อมาถึงที่บ้านพอก็เอาเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม มาให้คาร่าดูนะครับซึ่งสีหน้าของเธอก็ดูไม่สู้ดีนักเพราะเธอรู้ว่านั่นคือของเบรน ต่อมาลอร่าก็นำสมุดเล่มหนึ่งมาเปิดให้เบรนดู ซึ่งในสมุดเธอก็วาดรูปคู่ตัดแปะเอาไว้ ลอร่าชี้ให้ดูรูปวาดของผู้ชายที่เธอชอบตั้งแต่เด็กจนโตทุกรูปที่ลอร่าชี้มันจะมีรูปประกาศคนหายอยู่ด้วยเสมอ นั่นแปลว่าทุกคนที่ติดประกาศคนหายมักจะเป็นเหยื่อของอีลิกที่จับมาทรมานให้ลูกสาวเหมือนกับเบรนที่เป็นเหยื่ออยู่ตอนนี้เบรนก็ดูสมุดที่เต็มไปด้วยความโรคจิตของสองพ่อลูกสีหน้าของเขาก็ไม่สบอารมณ์แต่เขาก็ดันไปเห็นรูปผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอัตลักษณ์มันก็ดูคล้ายกับคนที่มายืนขวางถนนเขาเมื่อหกเดือนก่อนจนเป็นเหตุให้พ่อของเขาต้องตาย ชายคนนั้นก็มีชื่อว่าทิมมี่วาเลนไทน์ซึ่งเขาเป็นลูกชายของพอกับจูดิธหรือเป็นพี่ชายของมีอานั่นเอง พอเบรนดูมาถึงหน้าสุดท้ายซึ่งเหยื่อรายล่าสุดก็คือตัวเขา ทางด้านของเจมี่และมีอาที่อยู่บนรถสักพักเจมี่ก็ถามว่าเราควรเข้าไปในงานไหมซึ่งมีอาก็ตอบกึ่งประชดนะครับว่านายเบื่อฉันแล้วเหรอเจมี่เขาบอกว่าไม่ใช่แต่เราสองคนควรไปหาอะไรกินกันบ้างมีอาเลยหยอดใส่เจมี่ไปหนึ่งดอกนะครับเธอบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นอาหารให้นายเองแหละจากนั้นเธอก็พ่นควันใส่หน้าเขา ต่อมาพ่อแห่งปีอย่างอีริกมันก็ทำการจับเบรนถอดเสื้อและปล่อยให้ลอร่าใช้ส้อมกรีดลงไปบนตัวของเขาอีริกก็ชมลอร่านะครับว่ารอบนี้วาดดีกว่าทุกครั้ง ลอร่าก็เอาส้อมละเลงบนร่างกายของเบรนจนเลือดอาบจากนั้นอีริกก็เอาเกลือมาราดซ้ำจนเขาแสบไปทั้งตัว สองพ่อลูกมันก็ล้อเลียนเบรนนะครับว่าไม่ได้ยินเสียงร้องของเขาเลยสักนิดลอร่าที่ยังสะใจไม่พอเธอจึงหยิบขวดเกลือขึ้นมาและสาดใส่แผลของเขาอีกครั้ง เบรนก็กรีดร้องออกมาด้วยความทรมาน ทางด้านฮอลลี่ที่เป็นห่วงเบรนมากเธอก็เข้ามาในห้องนอนของเขาและเจอการ์ดใบหนึ่งซึ่งเป็นการ์ดที่เขียนความในใจของเบรนที่มีให้เธอส่วนคาร่าก็เป็นกังวลเรื่องลูกชายเธอก็รู้สึกผิดที่ควรจะฟังเขามากกว่านี้ในขณะเดียวกันเจมี่ก็ขอร้องให้มีอาเข้าไปในงาน prom มีอาก็พยักหน้านะครับแต่เธอก็เซ็งมากถึงอย่างนั้นเธอก็ยอมเข้างานไปแต่โดยดี พอมีอาลงจากรถเธอก็หงายท้องเจมี่เลยต้องรีบมาประคองจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปเต้นรำในงานด้วยกัน ด้วยความที่มีอาเมามากเธอเลยพยายามล้วงเป้ากางเกงของเจมี่ทุกคนในงานก็ถึงกับหันควับมีอาที่เป็นสายบวกอยู่แล้วเธอเลยหันไปสบถใส่พวกนั้นว่ามองทำมาแสงอะไรวะพอทุกคนได้ยินก็ถึงกับหันกลับแต่มีอาก็ต้องถอยนะครับเมื่ออาจารย์เข้ามาเตือนว่าเธอจะเข้ามาสแครชลูกป๋องแป่งในงานแบบนี้ไม่ได้ มีอาเลยออกจากงาน prom ไปโดยปริยาย ทางด้านของอีริกก็สวมมงกุฎให้กับลูกสาวราวกับว่าเธอเป็นผู้ชนะในตำแหน่ง queen ของงาน prom ลอร่าก็ดีใจนะครับที่พ่อประกาศว่าเธอคือ queen ของงาน prom ปลอมๆครั้งนี้ซึ่ง king ของงานก็คือเบลนจากนั้นก็เปิดเพลงชวนเขามาเต้นรำอีริกก็คอยโรยเกลือทำ prop ให้ลูกสาวแต่เธอก็สบถต่อหน้าเบลนแบบผีเข้านะครับว่านี่คือเพลงที่เราจะเต้นรำด้วยกันในงานแต่งงานของฉันแกมันไม่ใช่เจ้าชายแต่แกเป็นแค่เจ้าชายกบจากนั้นเธอก็กระทืบเท้าเบลนที่มีมีดปักอยู่เสร็จแล้วก็หันไปเต้นรำกับอีริกแทน ลอร่าบอกกับพ่อว่าพ่อคือเจ้าชายของหนูและในขณะที่ทั้งสองกำลังเต้นรำกันอยู่เบนก็ใช้จังหวะนั้นหยิบสร้อยคอที่เป็นใบมีดโกนขึ้นมาจากนั้นเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้สองพ่อลูกก็หันควับ เวลาต่อมาพอก็ได้มาบอกกับฮอลลี่ว่าหน่วยกู้ภัยจะมาถึงตอนเช้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมให้ติดต่อเขาได้เราจะค้นหาเขาด้วยกันซึ่งฮอลลี่ก็ตอบตกลงจากนั้นฮอลลี่ก็ฝากข้อความไปบอกแม่เพื่อให้แม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เสร็จแล้วเธอก็ปล่อยโฮออกมาอย่างน่าสงสารเธอไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของแฟนหนุ่มจะเป็นยังไงบ้าง ตัดภาพมาที่สองพ่อลูกอีริกก็ยกซากสัตว์ขึ้นมาจากนั้นมันก็นำไปให้ตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้บ้านกิน เสียงกรีดร้องก็ดังลั่นขึ้นมาเลยนะครับเบลนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกผวาอย่างมากเขาจึงพยายามตัดเชือกออกด้วยใบมีดโกนในมือ ทางด้านเจมี่ก็กำลังพามีอาไปส่งบ้านแต่เขาก็ตัดสินใจมาจอดข้างทางจากนั้นมีอาก็พูดขึ้นมาเลยว่าตอกฉันสิซึ่งไอ้หนุ่มเจมี่ก็ไม่รอช้าเลยนะครับทั้งสองก็จ้ำบะเมียงูกันอย่างเร่าร้อนแต่นั่นก็ดันเป็นจังหวะที่อาจารย์เดินมาเห็นพอดีเขาเลยมาเคาะกระจกเตือนทั้งสองทำให้สวรรค์ของพี่แกล่ม อาจารย์ก็เตือนนะครับว่าถ้าจะขึ้นสวรรค์ก็ให้ไปขึ้นที่อื่นให้มันอยู่ที่นอกเขตสถานศึกษาหน่อย ต่อจากนั้นอีริกก็ออกไปเอากล่องเครื่องมือหลังรถลอร่าก็เลือกหยิบสว่านขึ้นมาเธอให้อีริกเป็นคนล็อกคอเบรนเอาไว้เธอบอกเขาว่าเธอไม่เคยเจาะหัวใครมาก่อนเบรนเป็นคนแรกที่เธอจะเจาะโดยมีอีริกคอยสอนอยู่ใกล้ๆเขาแนะนำให้ลูกสาวถือสว่านให้แน่นอย่าเจาะรูลึกเกินไป เบรนก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเจาะเสร็จเบรนก็นึกถึงภาพสุดท้ายซึ่งก็คือพ่อแม่และฮอลลี่ เป็นกลุ่มคนที่เขารักมากที่สุด หลังจากเจาะรูบนหน้าผากเสร็จแล้ว อีลิกก็เอาน้ำร้อนมาให้ลอล่า เธอพูดกับเบรนว่าน้ำร้อนนี่จะทำให้สมองแกกลายเป็นพวกมัน ซึ่งลอล่าก็จงใจเอาน้ำร้อนมากรอกใส่รูบนหน้าผากของเบรนนะครับ เพื่อให้มันลวกสมองของเขา แต่แล้วเธอก็ดันทำน้ำหกใส่มืออีลิก ลอล่าก็ขอโทษพ่อและขอลองอีกครั้ง แต่เธอก็ทำมันไม่สำเร็จเพราะเธอเจาะรูเล็กเกินไป เธอเลยจะเอาสว่านมาเจาะเพิ่ม อีลิกเลยเจาะขยายรูบนหัวเบรนอีกครั้ง ในขณะนั้นด้วยความรักตัวกลัวตายของเบรน เขาคิดในหัวว่ายังไงจะต้องกลับไปหาครอบครัวและฮอลลี่ให้ได้ เขาจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายตัดเชือกจนขาด และใช้ใบมีดโกนปาดเข้าที่หน้าของอีลิก พ่อโรคจิตมันก็ลงไปนอนดิ้นพลาดเลยนะครับ ทำเอาลอล่าถึงกับตกใจ จากนั้นเบรนก็หยิบสว่านขึ้นมาตัดเชือกที่พันธนาการเขา ก่อนจะใช้สว่านอันนั้นเขวี้ยงใส่อีลิก คอมโบด้วยการหยิบมีดขึ้นมากระซวกคอมันรัวๆ ลอล่าที่เห็นพ่อตัวเองโดนกระซวกต่อหน้า เธอก็พยายามเข้าไปช่วย แต่เธอก็ไม่สามารถสู้แรงของเบรนได้ เบรนก็ซัดเข้าไปที่หน้าของมันจนสลบ เมื่อเบรนลุกขึ้นเขาก็เดินไปผลักอีลิกตกลงไปชั้นล่าง ซึ่งชั้นล่างที่มีเสียงสยองอยู่ในนั้น มันก็คือกลุ่มคนที่สองพ่อลูกจับมาขังเอาไว้ สภาพพวกเขาคล้ายกับซอมบี้ พอผลักอีลิกตกลงไปข้างล่าง เหล่าซอมบี้พวกนั้นก็กัดกินอีลิกไปหวานแบบสะใจ ซึ่งซอมบี้กลุ่มนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือกลุ่มชายที่ถูกจับมาทรมานนะครับ พวกเขาโดนทรมานแบบเดียวกับเบรน เหตุผลที่พวกเขาเป็นเหมือนซอมบี้ ก็เพราะถูกเจาะกะโหลกและราดน้ำร้อนใส่สมอง ทำให้สมองพวกเขากลายเป็นแบบนั้น ในขณะที่เบรนตกใจกับพวกซอมบี้ด้านล่าง ลอล่าที่ฟื้นขึ้นมาก็ผลักเขาตกลงไปอีกคน เมื่อเธอเห็นศพพ่อตัวเองก็แค้นอย่างมาก เธอก็หยิบเอาสิ่งของต่างๆปาใส่เบรน ก่อนจะปิดประตูขังเบรนเอาไว้ จากนั้นเบรนก็ประคองตัวเองลุกขึ้นมา เขาก็ใช้ค้อนกับไฟฉายเป็นอาวุธ ในจังหวะที่พวกซอมบี้กำลังพุ่งมากินเขา เบรนก็ประคองสติตัวเอง และสามารถจัดการซอมบี้พวกนั้นได้ เนื่องจากเรี่ยวแรงของพวกมันก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เบรนจัดการซอมบี้กลุ่มนั้นเสร็จ เขาก็เอาผ้ามาคลุมศพเอาไว้ เนื่องจากคนเหล่านี้ก็เป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกับเขา จากนั้นเขาก็เอาไฟฉายพยายามส่องหาทางออก ทางด้านเจมี่ที่พามีอามาส่งที่บ้าน เขาก็บอกกับพอแบบเจือนๆว่า เธอเต้นรำหนักเกินไปจนไม่มีแรงกลับบ้าน ทางฝั่งลอล่าก็คิดว่าเบรนกลายเป็นอาหารซอมบี้ไปแล้ว เธอก็ได้เข้าไปจัดการไบรท์อายโดยการเอาหมอนกดหน้า และสุดท้ายแม่เลี้ยงที่เธอเกลียดก็ไปหวันในที่สุด ทางด้านฮอลลี่ก็นอนทบทวนถึงคำพูดของเบรน เขาบอกกับเธอว่าลอล่าชวนเขาไปงานพรอม เธอจึงนึกได้ว่าลอล่าคือบุคคลน่าสงสัย ฮอลลี่ก็ตัดสินใจโทรไปบอกพอลนะครับให้ไปตรวจดูที่บ้านของลอล่า พอพอมาถึงที่เกิดเหตุ เขาก็ต้องตกใจกับสภาพบ้านที่เต็มไปด้วยคราบเลือด ในขณะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงจากชั้นล่าง เป็นเบรนที่พยายามปาสิ่งของเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อเปิดห้องใต้ดินขึ้นมา พอที่เจอกับเบรนก็ต้องตกใจ จากนั้นลอล่าที่แอบอยู่ด้านหลัง เธอก็ได้ใช้ขวานจามเข้าที่หน้าของพอล ไปหวัน เบรนก็รู้สึกแค้นอย่างมากนะครับเขาจึงคว้าปืนพอมาสาดกระสุนใส่เธอแต่เบรนก็ยิงไม่โดนเธอเลยสักนัดลอร่าก็เดินไปหยิบสร้อยของเขาขึ้นมาเธอก็บอกกับเบรนว่าฉันจะไปจัดการแม่ของแกเหมือนที่แกทำกับพ่อของฉันและฉันจะกระซวกฮอลลี่เหมือนที่แกทำกับฉันยังไงล่ะผมก็งงนะครับว่าเบรนไปกระซวกเจ๊แกตอนไหน แต่กระซวกที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่านะครับที่โดนเบรนปฏิเสธซึ่งตอนนี้ลอร่าก็อยู่ในสภาพคลั่งสุดขีดพอเช้าวันรุ่งขึ้นเบรนที่ตื่นขึ้นมาในห้องใต้ดินเขาก็ส่องไฟฉายไปรอบๆและเจอกับกองกระดูกกองใหญ่เบรนก็เอามันมากองเอาไว้กลางห้องและรวมเข้ากับร่างของเหยื่อคนอื่นๆเพื่อปีนขึ้นไปจากห้องใต้ดินลอร่าที่ตอนนี้ออกจากบ้านแล้วเธอก็เดินเท้ามาตามท้องถนนพร้อมกับไดอารี่ในขณะเดียวกันทางด้านของฮอลลี่เธอก็นอนไม่หลับจนถึงเช้าจากนั้นเธอก็ตัดสินใจขับรถไปดูที่บ้านของลอร่าระหว่างทางก็มีสมุดเล่มหนึ่งปาใส่หน้ารถของเธอด้วยความตกใจเธอก็หยุดรถลงไปดูแต่แล้วลอร่าที่แอบอยู่ข้างๆเธอก็วิ่งมาเปิดประตูในสภาพโชกเลือดพร้อมกับมีดเพื่อหวังจะกระซวกฮอลลี่แต่ฮอลลี่ก็พยายามสู้เธอสุดฤทธิ์ในขณะเดียวกันเมื่อเบนขึ้นจากห้องใต้ดินมาได้เขาก็รีบขับรถตำรวจของพอลหนีเบนก็ตรงกลับไปที่บ้านเพื่อไปหาแม่แต่ในขณะที่เขาขับไปตามท้องถนนเบนก็เกือบชนเข้ากับฮอลลี่ที่หนีตายมาโชคดีที่เขาหักหลบทันรถของเบนเลยพุ่งชนลอร่าเข้าแทนแบบเต็มตีน ในจังหวะนั้นฮอลลี่ก็จำเบรนได้นะครับเธอจึงรีบวิ่งไปที่รถเมื่อเห็นสภาพของแฟนหนุ่มก็ถึงกับตกใจ ในขณะเดียวกันลอร่าที่โดนชนก็พยายามคลานไปตามถนนเบรนที่เห็นว่าลอร่ายังไม่ตายเขาจึงตัดสินใจถอยรถไปเหยียบซ้ำลอร่าไปหวานแบบสะใจอีกหนึ่ง บอกเลยจังหวะนี้เป็นผมผมจะเหยียบซ้ำอีกสามรอบเลยนะครับจากนั้นทั้งสองก็ขับรถกลับไปที่บ้านแม่ที่รอคอยลูกชายอยู่เมื่อเธอเห็นรถตำรวจขับมาเธอจึงได้ออกไปดูว่ามีเบาะแสอะไรบ้างแต่คนที่ลงมาจากรถก็คือลูกชายของเธอกับฮอลลี่ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอดีใจมากที่สุดที่เธอไม่ต้องเสียลูกชายไปอีกคน และ The Loved Ones ไม่รักกูมึงตาย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Loved Ones เรื่องนี้ผมเคยดูนานแล้วนะครับแต่จำชื่อไม่ได้กว่าจะหามาสปอยได้นี่ก็เป็นปีเลยนะบอกเลยว่าครอบครัวของลอร่านี่โรคจิตตั้งแต่รุ่นพ่อฉากที่มันใช้สว่านเจาะกะโหลกแล้วเอาน้ำร้อนราดนี่ผมบอกเลยว่าโคตรสุดถ้าโดนเข้าไปจริงๆผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆล่ะครับพอดูจบแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ